เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกๆท่านกันด้วยนะ อยู่กับผมเองนะแม็กทีวีในวันนี้เรามาอยู่กันหน้า map มีชื่อว่า Big Paintball by Big Game นะฮะ Big สุดๆเลย Big Game นะฮะค่ายนี้เป็นค่ายที่ดังพอสมควรฮะ ดังมาก ดังสุดๆ ดังมากๆ ดังมากมาย ดังระเบิดตุ้มตามแล้วนะฮะ เพรสตัน สร้างโดย เพรสตัน ซึ่งเขาสร้างทั้งเกม Pet Simulator ทั้ง Build and Survive ที่ผมเคยอัดไปแล้ว เอ๊ะ ผมเคย ผมเคยอัดไปแล้วแต่ว่าผมไม่เคยลง แล้วก็เกมนี้ที่ดังสุดๆไปเลยภายในตอนนี้ แล้วก็เกมนี้ที่เอ่มไม่ได้ดังขนาดนั้น โอเคมา เข้าเกมกันก่อนนะฮะ โอเค ผมใช้ snipe อยู่ ผมต้องเปลี่ยนมาใช้ปืนที่โหดที่สุดในเกมในตอนนี้ ผมก็พูดโอเวอร์ไปงั้นแหละ แล้วตอนนี้เหมือนว่า ผมว่าแหละแฮกเกอร์จริงๆด้วย ผมว่าแล้ว ถึงว่าทำไมเซิร์ฟเวอร์นี้มีฝ่ายของเราที่ได้ kill น้อยมากนะฮะ แฮกเกอร์นี่เอง oh my god เราต้องเปลี่ยนเซิร์ฟเข้าใหม่ แฮกเกอร์ไม่ปลอดภัย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแพ้เอา แล้วถ้าเกิดเราแพ้เราจะเสีย เอ็กซ์ พี มันเกี่ยวไหมเนี่ย โอเคมา มาเร็ว โอ้ยเดี๋ยว ตอนนี้เป็นอีเวนต์คูณสองเครดิต ก็คือคูณสองเงินข้างๆที่อยู่ข้างๆนะฮะ โอเคมา ผมเอาเมาส์ไปชี้ไม่ได้ เกมมันไม่ให้เอาไป เพราะว่ามันต้อง shift lock ตลอดเวลา oh my god ยิงมัน ยิงเบคอนเนอโดนเบคอนยิงจนได้ เขาใช้ปืนที่โหดที่สุดในเกม โอเค มามามาพุ่งไปเลยพุ่งไปเลยพุ่งไปเลย เอ้ยโดนด้วย ผมโดน ผมยิงโดนได้ไงเมื่อกี้ ผมไม่รู้นะ แต่ผมว่ามันฟลุกสุดๆไปเลยแหละ โอเค ผมโดนยิงข้างๆด้วยแหละ มา เหมือนว่าตอนนี้เบคอนจะถูกจัดการไปโดยเพื่อนเรา เพื่อนเรามาทั้งฝูง ส่วนฝั่งนู้นมาคนเดียว ผมคิดว่าฝั่งเราน่าจะชนะ เพราะว่าฝั่งเรามาทั้งฝูง แต่ฝั่งนู้นมาคนเดียว ผมจะพูดซ้ำอีกทำไม โอเค เอ้ยเดี๋ยว อืม หน้าคุ้นๆ อืม เขาใช้ทรงผมเดียวกันกับเพื่อนผม ผมก็ว่าทำไมหน้าคุ้นๆเนี่ย oh my god ไอ้สีแดง เออ นั่นแหละ เดดบาซีโตปิดซะ ใครออกมาจากตรงนี้ คนนั้นก็จะเดดบาซีโตทันที เพราะว่าผมดักยิงอยู่ตรงนี้เลย มาสิ ใครจะมาก็มา มาแล้วเดดบาซีโตแน่นอน โอเคมา ออกมาปุ๊บ ไม่เจอศัตรู ผมก็เลยกลับเข้าไปอีกที โอเค วิ่งมาเร็ว โอ้ยอยู่ข้างบนคนหนึ่ง อยู่ข้างบนคนหนึ่ง เดี๋ยวแล้วเขาจะดักยิงหัวเรา เพื่อนหลบออกไป เดี๋ยวก็โดนยิงหรอก โอ้ เพื่อนยิงเบคอนได้แม่นมากเลยเพื่อน โอเค คนนี้มาจากไหนผมไม่แน่ใจ แต่ว่าผมควรจะตัดไปตอนที่ผมอยู่ฐานนู้นแล้ว โอเคไปแล้ว โอ้ยแล้วทีมเรา ตอนนี้ฝั่งนู้นมันเริ่มบุกมาฐานเราแล้ว เพราะงั้นผมจะตัดไปตอนอยู่ฐานนู้นไม่ได้ เดี๋ยวโดนยิง ถ้าเกิดไปฐานนู้นทีไรโดนยิงทุกทีเลย ผมจะยิงโดนไหมโอเคเรียบร้อย โดนเรียบร้อย เอ้ยหวัดดีไอหัวเห็ด อ้าว ยิงโดนซะงั้น โอเคมาเบคอนมา แล้วตอนนี้ผมไม่มีเวลาที่จะตัดไปตอนที่อยู่ฝั่งนู้น เพราะว่าถ้าเกิดผมตัดตอนอยู่ฝั่งนู้นมันต้องใช้เวลาประมาณห้าวิ เพราะงั้นผมไม่สามารถทำได้ เดี๋ยวจะเฮดบาซีตูเฮ้ยเออหลบเข้าไปในนี้ก่อน เฮ้ยตกใจหมดเลย นึกว่าผี โอโอเค วิ่งมาต่อ นึกว่าผี เฮ้ย ตกใจหมดเลยคนนั้น โอ้ โอ้เก็บเงินได้เร็วมาก สุดยอดไปเลย อีเวนต์นี้นั่นมันดีจริงๆ อ่ะ ลง เย้ ชนะ แน่นอน ตอนนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะฮะ เราได้กี่ kill แล้วเนี่ย เรายังไม่ถึงห้า kill เลย ไม่ โอ้ เรามีเก้า kill แล้ว <laughs> ผมเพิ่งจะเห็น ชื่อของเรามันอยู่บนกระดานตั้งนานแล้วแหละ ผมว่า โอ้สอง kill รวดเลย เฮ้ย นี่มันดีมาก นี่มันสุดยอด มันแทบจะไม่มีโอกาสเลยที่จะได้สอง kill รวดทำไมเนี่ยเหรอ เพราะผมยิงไม่ดีเท่าไหร่ มั้งนะฮะ โอเคยิงมา เอ้ย โอ้ ผมก็ท้าเขาว่ายิงมา ผมก็โดนเองซะงั้นเลย ตอนนี้ผมมี สิบสอง kill ตอนนี้ฝั่งนู้นมี เยอะสุดก็ สามสิบเอ็ด kill ผมเคยได้เยอะสุดคือ ห้าสิบ กว่า kill ผมจำไม่ได้นะ น่าจะประมาณ ห้าสิบ กว่า kill นั่นแหละ โอเค ผมยิงโดนขาเขา เอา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 เอชนะแน่นอน ตานี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ โอเคมาสี่เอิ่มสิบสี่ kill แล้ว ฝั่งนู้นเยอะสุด สามสิบห้า kill ตอนแรกยัง สามสิบเอ็ด อยู่เลย เยอะไปไหนฮะ โอ้ my god ฝั่งนี้นี่ก็เร็วจริงๆเลย โอ้ ผมได้อีกหนึ่ง kill ตอนนี้กลายเป็น สิบห้า kill ผมต้องไปล่าค่าหัวเบคอนให้ได้เลย เอาเฮ้ย นั่นไง เพื่อนยิงโดน ไอเบคอนเป็นหนึ่งในตัวที่น่ารำคาญที่สุดในเกมนี้แล้ว โอ้ my god ผมยิงโดนสองตัวเลย ได้ไงเนี่ย ผมฟลุกสุดๆไปเลย เฮ้ย มันออกมาก็โดนแล้ว โอ้ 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 level up level up โอ้ my god โอ้ ผมโดนเบคอนแบบระดับแบบฉบับผู้หญิงยิงเต็มๆเลย ยิงเต็มหัวเลย โอ้ my god ผมต้องเดินไปใหม่เลย มันไกลมาก my god ผมควรจะตัดไปดีไหม แต่ผมว่าไม่ควร โอเค จัดไป วิ่งไป วิ่งไป ถึงแม้จะเหนื่อยขนาดไหนก็ต้องวิ่งไป วิ่ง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  ถ้าเกิดเป็นในชีวิตจริงคงวิ่งประมาณไม่กี่วิก็ถึงแล้วแหละ มันระยะทางมันสั้นขนาดนี้ เออ ตูมเรียบร้อยนะฮะ จัดไป ตัดไปเร็วๆเหอะ ไม่งั้นมันช้าเกินไป เฮ้ย เอาละ ผมตัดมาได้มากสุดแค่นี้ <coughs> เสียงผมเปลี่ยนอีกแล้ว โอเค มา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 เออ โอ้ my god โดนยิงจุดได้โอ้ my god ต้องตัดอีกแล้ว โอ้ my god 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 เย่เออ นั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำ ผมโดนยิงอีกทีแล้ว โอเค วิ่งไปอีกรอบ วิ่ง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  ถ้าเกิดตัดเดี๋ยวจะไม่มีเวลา โอเค เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดตัดสิ มีเวลา แต่ถ้าเกิดไม่ตัดเดี๋ยวไม่มีเวลา จบนะจ๊ะ โอเคมา ยิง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 รัวไป แล้วมันจะโดนได้ไงเนี่ย ชาตินี้คงไม่โดนหรอก โอ้ยโอ้ยมันมาทางนี้ อ้าว เดี๋ยว ไอตัวที่ผมวางไว้ตรงนี้มันหายไปแล้ว ทำไมกระจอกจังเลย เออ นี่ไงโอ้ เรียบร้อย หัวเห็ดมาอีกแล้วนะจ๊ะ มา ยี่สิบสาม kill เดี๋ยวนะ เพื่อน เพื่อนสามสิบห้า kill แล้ว โอ้สามสิบหก kill เดี๋ยวนะ เบคอนหาย เบคอนคนนั้นหายไปแล้ว เย้ ไม่มีตัวรบกวนแล้ว ผมมีแค่ยี่สิบสาม kill โอ้ย ทำไมผมปีนกองไม่ได้ เอ้ย กอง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 ติด bug เลยไง โอเค โอเค ขึ้นมา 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 โอ้ my god นี่มันสุดยอดมาก นี่มันสุดยอดมากที่ทีมเรามาแล้วก็ Despacito ไปทีละคนรวมทั้งผมด้วย โอเคมาเร็วมาเร็ว ปืนนี้เป็นหนึ่งในปืนที่โหดที่สุดในจักรวาลล้านโลกแล้วคุณผู้ชมถ้าเกิดใครไม่รู้โปรดไปเอามาเดี๋ยวนี้ หรือไม่ก็ตอนนี้มันหายไปแล้ว เพราะมันเป็นปืนฟรี เหมือนว่าจะเป็น limited time only นะ โอเค ผมจะไม่ได้เหมือนกันแต่ผมไม่สนแน่นอนว่ามันเอามาจากไหน แต่ว่าตัดไปตอนที่อยู่ฐานแดงแล้วเลยละกัน โอ้ my god ทำไมมันกดไม่ได้ เออ นั่นแหละ โอ้โอ้เดี๋ยวนะ เมื่อลิเมื่อกี้ผมลืมกดอัดต่อ โอ้ my god ผมต้องมาเริ่ม ผมต้องมากดตอนเมื่อกี้เลย เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มตาใหม่แล้ว แล้วมันมีเวลาให้สิบนาที มันนานเกินไป ถ้าเกิดเหลือห้านาทีผมจะจบคลิปทันที ไม่ต้องเถียง เพราะว่าผมจะจบคลิปทันที ไม่มีอะไรห้ามผมได้ให้จบคลิปเข้าใจไหม อีกแล้วอ่ะ มันขี้ขลาดอีกแล้วอ่ะ โอ้ เฮ้ย ตัวฟ้าแมน โอ้โห ชัดเลยนะฮะ ขี้ขลาดอีกแล้วนะจ๊ะ แล้วคนโหดจากก่อนหน้านี้คือเขาไปอยู่ทีมนู้นด้วย ผมว่าผมควรเปลี่ยนเซิร์ฟเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้มันคนเขาชอบอยู่ใน barrier กันนะฮะ ที่ขี้ขลาดมากเลย ขี้ขลาดสุดๆไปเลย ถ้าเกิดออกมาสู้มันจะสนุกกว่านี้และถ้าเกิดไม่สนุกผมจะไม่อัด โอเค เพราะงั้นเปลี่ยนเซิร์ฟก่อนนะฮะ ไป มาแล้วมาแล้ว พูดเสร็จปุ๊บก็มาปั๊บเลยนะ อ่ะ อืม โอ้โห เซิร์ฟเวอร์นี้เพิ่งจะเริ่มเลย นั่นไง เพิ่งจะเริ่มจริง ๆ ด้วย อ่ะ ผมได้หนึ่ง kill เขาได้สอง kill แล้ว โอ้ เก่งไปไหนเนี่ย แกจะเก่งไปไหนเฮ้ย มาสู้กัน ใครยิงโดนก่อนคนนั้นแพ้ อ่ะ จบนะ เรียบร้อยเขาแพ้แล้ว <laughs> โอ้สอง double kill เลย เออเดี๋ยวเป็นเออเดี๋ยวเป็นเอ้ย เพื่อน เพื่อนค้างไว้ท่านั่นเลย ท่านั้นมันทำยากมากเลยนะเพื่อน มันเป็นหนึ่งในท่าที่ยากที่สุดในจักรวาลล้านโลกแล้วนะเพื่อน อ่ะ bug อีก ผมจู่ๆเกิด respawn ผมมา spawn แล้วจู่ๆก็กลับไปกลับ แล้วผมก็ต้องกด spawn อีกรอบ bug นี้เป็นหนึ่งใน bug ที่ผมไม่ชอบเลย โอ้ใครก็ไม่ชอบ bug ทั้งนั้นอ่ะ ผมชอบ ผมชอบ bug บางทีนะ เพราะว่าบางที bug ก็เป็นประโยชน์นะฮะ อย่างโอ้ยวันนี้เป็นเฮ้ย ผมได้สอง kill ติดเลย เฮ้ย ผมเป็นที่หนึ่งของ leaderboard มา มา อ่ะ เรียบร้อย จัดการ จัดการมัน จัดการมัน จัดการมันดีเฮ้ย โอ้ วางไม่ได้อีก no ผมคิดว่าวางได้แล้วนะ ก่อนที่ผมจะ Despacito เอ้ย จัดการมันแหละ เอ้ย เดี๋ยวนะ ผมรู้ไอเดียละ ใครมาตรงนี้ปุ๊บ ก็ Despacito ปั๊บ ดีไหม ผมว่าผมควรทำอย่างนั้น ผมว่าผมควรทำอย่างนั้น ผมคิดว่านะ อ่ะ ไว้ตรงนี้ อ่ะ วางไว้นี่เลย ป้อมสุดโหด โหดสุดป้อมนะ โอเคมา ผมเป็นที่หนึ่งอยู่เลยเหรอเก้า kill เนี่ย แค่เก้า kill เอง โอ้ย โดนแล้ว แผนของผมใช้ได้นั่นไง สองคนเลย ใครออกมาปุ๊บ โดนยิงปั๊บนะฮะ เรียบร้อยเอ้ย sentry มันโหดเกินไปนะฮะ sentry สุดยอดมาก sentry เอ้า ผมนึกว่าผมจะโดนยิงก่อนที่เขาจะ barrier หายไปแล้วนะ โอเคมา แต่ว่าสุดท้ายผมก็ยิงได้ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย ดูข้างๆนะ เงินเพิ่มเร็วมากเลย เฮ้ย ออกไปเบนโอ้ คนนี้น่าจะโดน sentry นั่นไง ผมว่าแล้วล่ะ sentry ผมยังไม่ตาย เฮ้ย รอบนี้ sentry ผมอึดเกิน เกินไป เฮ้ย sentry เกินไป โอ้ คนนี้ก็มา อ่ะ sentry แตกเรียบร้อยนะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะ แค่นี้ก็ถือว่าโหดมากแล้วนะ sentry ตัวนี้ ผมไม่รู้ว่ามัน random ความสามารถให้หรือเปล่านะ แต่ผมว่ามันน่าจะไม่นะฮะ แต่ว่ารอบนี้ผมวางได้เหมือนจะเป็นที่ที่เหมาะสมนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะวางฝั่งนี้บ้าง เขาจะได้เพื่อนหัวหมุนเลยเหรอเพื่อนกันหัวหมุนเลยนะ เพื่อนหัวหมุนเป็นเบเบดเลย เอ้ยเพื่อนเพื่อนวาง sentry เอาไว้ตรงนั้นมันเป็นที่ที่ที่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่ เอ้ยเดี๋ยวนะ ผมได้ sentry มาแล้ว ผมต้องเอามาวางใหม่ มันจะได้กลายเป็น sentry ที่สามารถยิงได้ทุกอย่าง แม้แต่กระสุนปืนอีกกัน จบนะ เออ นั่นแหละ โดนได้ไงเนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกัน ว่ามันโดนได้ไง เออเออเรียบร้อยนะครับผมโดนเต็มๆเลย โอ้ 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 ฝั่งเราเป็นที่หนึ่ง เรียบร้อย ผมได้อีกหนึ่ง kill จู่ๆเขาก็ยิงมาแต่เขายิงไม่โดนทำไมน่ะล่ะ เพราะว่าผมหลบทันไงล่ะ โอเคมา โอ้ย โอ้ย โอ้ยหวัดดีปันโอเคอืมเดี๋ยวนะ มันคงจะใกล้หมดเวลาแล้ว แล้วตอนนี้ผมควรจะปิดคลิปได้แล้ว เพราะว่าสวัสดี bye bye เอาละสวัสดีเอ่มผมจะเอาบทพูดของตอนเปิดคลิปมาใช้เฉยเลย โอ้ว้าว สุดยอดไปเลย เรียบร้อยน่ายิ้ม ไปไกลๆ ไปไกลๆ ออกไปน่ายิ้ม โอเคสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะผม แล้วก็อย่างหนึ่งจะมาบอกผมทำปกคลิปได้แล้ว บาย